นี้ก็ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงแล้วนะครับ เอ่อก็อีกสักครู่หนึ่งจะเดินทางไปที่รังสิตนะครับ เพื่อที่จะไปพบกับทาง ด็อกเตอร์นะฮะทางเหล่าอาจารย์นะฮะมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ปทุมธานี นะครับ เพื่อเป็นการพูดคุยในเรื่องของการเชิญ ชวนนะครับมันสมองของประเทศเนี่ยมาสร้างผู้นำเพื่อกลับ ไปพัฒนาท้องถิ่นไปดูแลครอบครัว นะครับไปเลี้ยงลูกไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกนะฮะเพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาสังคมต่อไปนะครับ ก็เหมือนที่ได้บอกเอาไว้ว่านะครับ กิจกรรมเนี่ยในวันนี้เนี่ยคือวันศุกร์เนี่ยนะครับ จะรายงานเป็นระยะระยะนะครับว่าทำอะไรมาบ้างนะฮะแม้กระทั่ง ผมตัดผมเนี่ยให้ลูกศิษย์ตัดให้ที่ชุมชนบ้านพักใจนะก็ขึ้นคลิปให้ท่านได้ชมนะฮะได้เห็นอิริยาบถนะครับตั้งแต่ตอนเช้าที่เป็นการพูดตอนเช้านะครับ แล้วก็ถึงเวลาขณะนี้นะครับ เพราะว่าผมใช้ ใช้โน้ตบุ๊กนะที่บ้านนะ ใช้เน็ตที่บ้านเพราะเวลาเราเดินทางไปอีกหลายชั่วโมงทีเดียวนะครับ ถึงจะได้มีโอกาสได้นำนะครับ กิจกรรมที่ได้ทำในวันนี้มารายงานให้เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ เพื่อมาร่วมกันใช้ธรรมนำชีวิตใช้ธรรมนำชีวิตใหม่นะฮะใช้ธรรมนำชีวิตใหม่แล้วก็บอกข่าวไปนะครับว่า ได้เปิดบัญชีกองทุนชีวิตใหม่เพื่อผู้ใฝ่คุณธรรมได้ รู้สึกจะ สามสี่ ปีแล้วนะครับที่ธนาคารออมสินสาขามวกเหล็กนะครับ ชื่อบัญชีคือกองทุนชีวิตใหม่เพื่อผู้ใฝ่คุณธรรม เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากมีชีวิตใหม่ ท่านต้องมีความฝันก่อนนะกล้าคิดกล้าฝันว่ารักจะทำอะไรชอบจะทำอะไร นะครับเสร็จแล้วเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์นะครับอยากจะมีชีวิตใหม่โดยใฝ่คุณธรรมดวงตาเห็นธรรม นะครับไม่ให้ ไปหลงไหลกับอบายมุข การยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูนะครับ โลกโลกีต่างๆพยายามที่จะเอา ธรรมะเนี่ยนะฮะ ให้มีความชนะนะจะได้เกิดมาเพื่อ ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมาร่วมกันนะสร้างสรรค์สังคม นะฮะมุ่งสู่ฝันแบ่งปันสร้างสรรค์สังคม มาทำงานที่จะสร้างคนให้มีคุณภาพคู่คุณธรรมนะครับเอาไว้เจอกันนะครับในกิจกรรมต่อๆไป นะฮะในวันศุกร์ที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดปีห้าเจ็ดสวัสดีครับ